สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุ แท่นศิลา เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านจานบัว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชนีกร มิงวัน เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านจันบัว
ขณะนี้
เราสองคนอยู่ที่โรงเรียนบ้านจันบัว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมห้องสุขาที่โรงเรียนเรากันค่ะ
ห้องน้ำของเราผ่านเกณฑ์ตามโครงการสุขาดี มีความสุข โรงเรียนของเราใช้หลัก 5 ส ในการดำเนินการ ข้อ 1 สะอาด แห้งหอม คลีน ห้องน้ำของเราสะอาดทั้งภายนอกและภายใน เพื่อให้ผู้ใช้งานไว้วางใจ และกล้าใช้งาน
ข้อ 2 สะดวก Convenient ห้องน้ำของเราจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้สะดวกต่อการใช้งาน
ข้อ 3 สบาย Comfortable ห้องน้ำของเรามีสิ่งอำนวยความสะดวก มีระบบน้ำและระบบไฟทุกห้อง
ข้อ 4 สุขลักษณะ Hygiene เราดูแลห้องน้ำของเราให้มีมาตรฐานและถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ เพื่ออนามัยที่ดีของผู้ใช้งาน โดยการจัดเวรทำความสะอาดและตรวจสอบเป็นประจำ
ข้อ 5 สวยงาม Attractive ห้องน้ำของเรามีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้สวยงาม สร้างความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
นี่คือห้องน้ำแห่งความสุขของเรา พวกเราขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ